ครับ หลวงตาครับเมื่อกี้หลวงตาพูดเรื่องของ ภูมิที่ขึ้นมาจากนรกอะครับพอหลวงตาบอกว่าขึ้นมาจากนรกปุ๊บแล้วสามารถไปเป็นเทวดาได้เลย ทำ
เพราะมันมีบุญอยู่ไง มนุษย์เราเนี่ยไปได้สองภูมิใช่ไหม พูดถึงปกติคนธรรมดาเนี่ย
ครับ
อย่างเราเนี่ย ถ้าสวดมันอะ เราจะเกิดเลยก็เกิดเลยไงเราจะไปผมก็ไปเลยไง
อ๋อ
เพราะเรายังเกิดอยู่เราฝึกเกิดในเกิดตายเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรานอนสวดมนต์อยู่ ทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
รู้นะตุ๊
ครับ
เพราะเราควบคุมมันอยู่รู้
เพราะตอนแรกเข้าใจว่าอย่างคนที่เพิ่งขึ้นมาจากนรกเนี่ยมันต้องไต่ระดับภพภูมิเช่นว่าต้องเป็นสัตว์น้อยๆก่อนแล้วก็เป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่แล้วค่อยมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นพวกที่ไม่มีบุญเลยไม่เคยทำบุญไว้เลย
อ๋อ
พวกนั้นน่ะ กรรมหนัก
ครับ
ถ้าพวกมีบุญ แต่น้อย
ครับ
น้อยกว่าบาป
อืม
ว่าเถอะมันเลยลงอารมณ์สุดท้ายมันนึกถึงแบบเมื่อลงข้างล่างก่อนไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เวลามันหมดข้างล่าง มันมีบุญอยู่เนี่ยมันไม่เกิดมนุษย์ไม่ได้
อืม
มันต้องเกิดเป็นเทวดา
ครับ
ใช่ไหมอย่างนั้นก็จาตุมล่ะ
อืม อ๋อแล้วอย่างมนุษย์ที่ตายปุ๊บแต่เปลี่ยนเป็นสัตว์เดรัจฉานแทนแล้วหลวงตาเปลี่ยนเป็นแมวเป็นหมาเป็นอะไร
อันนั้นมนุษย์ที่จิตสุดท้าย ไปทำกรรมเกี่ยวกับหมาเคยเจอนะฮะ
อ๋อ เป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรพวกนี้เป็นเป็ดเป็น
ใช่ มีบุญนะตัว
ครับ
มีอยู่บุญเนี่ยบาปก็มีแต่จิตสุดท้ายไปนึกถึงตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ อ๋อ
มันก็เลยไปเกิดเป็นไรเหมือนพระที่
เป็นเลน
พุทธกาลนะนั่นละ7 วันไปอยู่ซึ่ง 7 วันประมาณนี้
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าจิตสุดท้ายไง
โอ้ เพราะเหมือนเราก็มาสังเกตว่าอย่างสัตว์บางตัวนะหลวงตาเขาก็เหมือนฟังภาษาคนรู้เรื่อง
รู้ฮะ
เราพูดอะไรแสดงว่าชาติใกล้ๆคือมันก็เพิ่งเป็นมนุษย์มาอย่างเงี้ย
มันเพิ่งเปลี่ยน
อ๋อ
มันมีหมาตัวหนึ่งอะ เวลาเขาถามมันเนี่ย มันเวลามันรู้มันจะกระดิกหาง
ครับ
เวลามันไม่รู้มันก็เฉยๆ
อืม ครับ มีคนถามเรื่องของท่านตาอ๋อยนะครับหลวงตาเขาสงสัยว่าทำไมของท่านตาอ๋อยถึงเป็นพระจักรพรรดิสีดำทรงเครื่องอันนี้คือเป็นถือว่าเป็นพระจักรพรรดิเหมือนกันหรือเปล่า
มันแล้วแต่สีหรอกนะ เขาเรียกว่าสีนิน
สีนิลครับ
ใช่ นิน นินละการ
อืม
เราย้อนเข้าไปเนี่ย พระแก้วท่านคงเป็นสีนิลนะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เหมือนพระแก้วองค์ปัจจุบันเนี่ย สีอะไรนะ สีเขียว
เขียว
เหมือนองค์ก่อนนะ
ครับ
ก็สีขาว
อืม
องค์ข้างหน้าก็สีแดงนะ
ครับ
แต่หลวงตาสีชมพู
ของหลวงตาสีชมพู
ใช่ชมพูรักแท้
ครับ
รักนะจ๊ะ
อ้าย
ทำไม
<laughs> ก็คือหมายถึงว่าอย่าง คนทุกคนที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ในหลวงตาก็คือจะมีพระแก้วทุกคน
เริ่มตั้งความปรารถนาเริ่มตั้งสัจจะก็มีพระแก้วแล้วนะ
ครับ
แต่ยังไม่มีเป็นสี
ยังไม่มีเป็นสี
ใช่ พอตู้เริ่มทำ
เริ่มสร้าง
ตู้ปรารถนาปั๊บเริ่มสร้างมันก็ขึ้นจากฐาน
ครับ
มันจะขึ้นจากฐานฐานฐานไปเรื่อยๆสีแล้วนะ พอเต็มเสียนเนี่ย คือเต็มแล้วลามไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
เริ่มต้นนะ พอเต็มนี่เริ่มต้นนะตุ ถ้าตุปรารถนาเป็นพระเจ้าปัญญาธิกะต้อง16อสงไขยแล้ว
ครับ
เฮ้ย4 อสงไขย
สี่อสงไขย
ใช่ กับแสนมหากัปแล้ว
ครับ
รวมแล้วก็20แล้ว ใช่ไหม
<laughs> ครับ อืม
ต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว
เต็มคือเริ่มต้นใหม่
ใช่ เริ่มใน ระยะเวลาตรงนั้นนะ
อ๋อ แล้วที่ลาไม่ได้เหรอครับหลวงตา
คือเต็มแล้วนะทำนายแล้วลาไม่ได้แล้ว พอเต็มนะพุทธเจ้าก็ทำนายแล้วไง
ครับ
พอทำนายก็ต้องเกิดอีกไง
โอ้
ก็ต้องเจอพระเจ้าทำนายไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มันแป๊บเดียวนะท่านบอก
ครับ
กับอสงไขยพวกนี้แป๊บเดียวท่านบอก เองอยู่อย่างเนี้ยมันนึกว่านานนะไม่ใช่
โอ้
เองเกิดเนี่ยเองก็ตายเหมือนข้าเนี่ยนั่งอยู่นี่สักพักเนี่ยเองข้าก็ไปแล้ว
ครับ
เอาก็จริงอ่ะ ก็บอกโอ้โหวันหนึ่งมันนานเหลือเกินที่จริงไม่ใช่
แป๊บเดียวเนาะ
มันก็วันนึงอะไรทั้งว่า24 ชั่วโมงอะไรแต่มันแป๊บเดียว
ครับ อืม
ถ้าเองมัวแต่โน่นนี่นั่นเองก็
ก็นาน
เสียเวลานั่นแหละท่านว่า
ครับ
ท่านไม่ให้เสียเวลาไง
อืม
ท่านบอกลมหายใจเข้าออก มัน มีประโยชน์ทำประโยชน์ให้มาก
ครับ โอ้
อย่ามัวไปเที่ยวท่านบอก
<laughs> เพราะอย่างเราดูว่าวันไหนที่เรามีความทุกข์ความเศร้าเนี่ยวันนั้นจะมีความรู้สึกว่าเป็นวันที่แสนยาวนานมากเลย
ใช่เพราะไม่รู้จักวันเวลาไง
ครับ
ไม่เข้าใจเรื่องวันกับเวลา
อืม
วันเวลาเท่ากัน
อืม
แต่ทำไมเกิดมาไม่เท่ากัน เพราะการกระทำไม่เท่ากัน พิจารณาให้ดีว่าโลกเนี้ย ย้อนแต่ละคนยังได้เลยท่านบอก
ครับ
เนี่ยมีเองฝึกฐานไว้เองมองคนเนี่ยเองย้อนได้เลย
อืม
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปโทษใคร
<laughs> กรรมตัวเอง
โทษมึงนั่นแหละท่านบอก โทษตัวเองนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
โทษดินฟ้าโทษนั่นโทษนี่
อืม
ไม่ใช่ โทษตัวเอง
ตัวเอง
เวลามีสุขก็ลืมไป
ครับ
เวลามีทุกข์ก็ไม่เอาอีกละ
อืม
ไม่มีเวลา
ครับ
เวลาเนี้ยเนี่ยตอนนี้ไม่มีเวลาเนี่ยก็ทำซะ เดี๋ยวก็ตายแล้วสมองเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตาย โอ้
อ๋อ คือทุกคนเท่ากันแต่ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันคือการกระทำไม่เท่ากันความรู้ไม่เท่ากันเพราะไม่ฝึก
ครับ
มันก็บื้อๆอยู่งั้นชาติไหนเห็นหน้ามันก็บื้ออยู่งั้นอ่ะ เพราะมันไม่ฝึกอ่ะ
อืม
เขาไปฝึกมันก็ไม่ฝึกอ่ะ นี่โน่นนั่นอยู่นั่นอ่ะ
ครับ มีคนถามว่าถ้าเกิดว่าเขา เร่งปรารถนานะครับหลวงตาเพื่อที่ว่าอยากไปให้ทันในยุคพระศรีให้พระศรีทำนายเนี่ยสามารถทันไหมครับ
มันอยู่ที่พื้นฐานในอดีต
อืม
มันอยู่ที่ อดีตเนี่ย
ครับ
มีประมาณมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
อ๋อดูตัวเอง
มันต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าสะสมอะไรมั่ง10
ครับ
20หรือ30
โอ้
บารมีอ่ะ
ครับ แล้วสมมุติว่าเขาถามว่าถ้าเกิดว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเคยปรารถนาพุทธภูมิมาแล้วเขาสามารถเช็คตัวเองได้ไหมว่าพระแก้วเขามีสีถึงไหนแล้วเนี่ย
ได้ดิ
พระแก้วตัวเองนะครับ
ได้ดิ
อืม
ที่เราเช็คกันทุกวันเนี่ยตั้งสมัยหลวงพ่อท่านอยู่
ครับ
เองก็ช่วยกันเช็คหลายๆคนที่ท่านบอก
ของใครสีไหนถึงไหนแล้ว
เองจะรู้ ท่านว่ามันไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
แค่ครึ่งกลางๆเนี่ยก็ลาได้แล้วท่านบอกกำลังนั่งที่นั่งเดียวก็ไปไม่เกิดแล้วท่านบอก
โอ
เพราะมันเย้อะ
ครับ อืม หลวงตาครับ ภูมิไหนนะครับที่จะเป็นภูมิที่ช่วยเราได้ง่ายที่สุดนะครับ ภูมิระดับไหนนะครับ
ภูมิไหน จากพรหม ชั้นแรกๆอ่ะ พรหม ที่เบาๆแรกๆอ่ะ
อืม
ลงมาถึง จาตุมเนี่ยช่วยเราได้
อืม
ถ้าพรหมสูงๆนะ
เขาไม่สนใจเราแล้ว
นิ่งสนิทเลย
อ๋อ
ยิ่งอรูปพรหมนิ่งสนิทเลยช่วยไม่ได้หรือไม่กับสัตว์เดรัจฉานก็ยังช่วยเราได้อยู่แต่อบายภูมิข้างล่างเนี่ยช่วยไม่ได้
อ๋อ
ข้างล่างนะ ช่วยไม่ได้นอกจากมันจะขึ้นมาแล้วจะช่วยได้นอกนั้นช่วยได้หมดแล้วมนุษย์เนี่ยก็ช่วยเราได้
ครับ
ถ้ามันจะช่วย
สัตว์เดรัจฉานก็สามารถช่วยเราได้
ได้อยู่ฮะสัตว์เดรัจฉานก็ช่วยได้อยู่
โอ
ช่วยได้เป็นบาง้เรื่อง
ครับ
ช่วยเฝ้าวัดได้ช่วยขโมยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ช่วยเห่าช่วยหอน
ช่วยไข่ให้เรากิน
ช่วยไล่ขโมยประมาณนั้น ถ้าเป็นเป็ดก็ช่วยไข่ให้เรากินประมาณนี้
อืม จริงๆแล้วถ้าเรามองเห็นทุกอย่างก็แต่ละอย่างก็จะมีประโยชน์ของตัวเอง
ดำรงชีวิต ใช่
อืม แต่คนเราชอบมองในเรื่องโทษหรือเรื่องสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นก่อนเนี่ยหรอกนะ
ยุคนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
พอเรื่องดีๆหน่อยก็หายไปเลย
ครับ
ครั้งเดียวก็หายถ้าไม่ดีก็กระจายกันไวด้วยกัน
ออกไปไกลเลยอะ
โหอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าดีก็ไม่ดีมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อันนั้นที่หลวงตาเรียกว่าเป็นการต่อกรรม
ใช่ ท่านให้ต่อสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปต่อ
ครับ เหมือนอย่างเรื่องที่ไม่ดีอย่างมีคนมาเล่าเรื่องที่ไม่ดีของคนอื่นให้ฟัง
เราก็ปิดที่เรา
เรา แต่ถ้าเราเสริมต่อหรือว่าไอ้นี่ต่อ
มันก็ต่อแล้วถ้ามันจริงมัน ก็เจ้า
อ๋อ
ถ้ามันไม่จริงมันก็เจ๊งเราก็เจ๊งไปด้วย
เอาแล้วอย่างมีคนมาเล่าอย่างเงี้ยครับหลวงตาเป็นจริงๆควรต้องทำยังไงครับ แบบ
มันจะไปต่อฮะ
เราไม่ต่อ
มันเสียเลยฮะ ถ้ามันจริงมันก็อยู่อย่างเดิมมันไม่ได้อะไร
อืม
ถ้ามันไม่จริงเราก็ มีส่วนฮะ
ร่วมวงไปด้วย
ใช่ มีเริ่มวงบันเทิงไปด้วยแหละ เทิงเลย
อืม แต่ถ้ามีคนมาเล่าเรื่องความดีของคนอื่นให้เราฟัง
สาธุไงตุ
อ๋อ
สาธุเด้อ
ครับ อืม หลวงตาครับ กำลังของจิตนะครับหรือว่าจิตที่มีกำลังเนี่ยกำลังตรงนี้มันมาจากไหนครับ
มาจากการฝึก มาจากการสะสม มาจากมีทรัพย์
ครับ
ทรัพย์คือบารมี10นะ
20ครับ
มีทานมีศีลมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาประมาณนี้แหละ มันก็เหมือนมีเงิน สามารถจะ กดที่ไหนก็ได้ประมาณนั้น ถ้าไม่มีก็ มันไม่มี อธิษฐานยังไงก็ไม่มี ต้องทำใหม่
ครับ
เวลาขอใครนะขอโชคขออะไรนะ
อืม
ถ้ามันไม่ค่อยขอไม่ค่อยได้เนี่ยแสดงว่าต้องเช็คแล้วว่า มันหมดแล้ว
ครับ
ต้องทำใหม่แล้วฮะ
อืม แล้วอย่างบางคนนะหลวงตาเรื่องโชคเนี่ยเขาไม่ค่อยมีแต่เขาก็จะไปได้อย่างอื่นแทนที่ทำให้ชีวิตเขาราบรื่นอะไรอย่างนี้แทน
ใช่ เรื่องโชคไม่มี
อืม <chuckles> หลวงตาครับญาติธรรมเขาถามว่า ถ้าต้องการไปชั้นพรหมนะครับ
ชั้นพรหมเหรอ
เราต้องบรรลุธรรมขั้นไหนก่อนครับ
ไม่ต้องบรรลุธรรมอะไร
เช่นว่าโสดาสกิคาอนาคา
ไม่มีโต ชั้นพรหมคือชั้นที่เป็นมีฐาน ไม่ถึงพรหมเนี่ยมันไม่รู้หรอกตัวเองเป็นอะไรมา อารมณ์เป็นยังไงไม่รู้หรอก
ครับ
เพราะชั้นพรหมมันไล่อย่างแต่นั้นนะ ไล่แต่จ่าจมกลัวจะถึงพรหม
อืม
พรหมมันละเอียด เพราะกลัวจะถึงพรหมเนี่ยเราสวดมนต์เอาบางทีก็สบายบางทีก็หงุดหงิดโน่นใช่ไหม อารมณ์ เป็นเทวดาเป็นพักๆ พออารมณ์เริ่มเบาเนี่ยเริ่มเป็นพรหมฮะ เริ่มไม่รำคาญ เป็นพรหม มันแยกอารมณ์ได้นะ คือจะรับไม่รับก็ได้ คือมันไม่รำคาญนะ ถึงรำคาญก็ไม่นาน ถ้า เราฝึกไปอีกนะมันก็นิ่งใช่ไหม
ครับ
เพราะมันเบาแล้ว
อืม
มันไม่รำคาญแล้วมันนิ่งแต่จะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
มันพรหมชั้นสูงแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ขึ้นพรหมแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมีปัญญาแล้ว
อืม
พิจารณาว่า เรื่องของที่ถามเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถึงไหนแล้วประมาณนี้
ถึงไหนแล้ว
ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าปรารถนาเป็นพระปัจเจกเป็นพระอรหันต์นี่เคย้ได้มาไหม
โอ ครับ
เคยได้ ความรู้พิเศษอะไรไหม
อืม
มีปัญญา ได้อะไรอ่ะ ไอ้เบื้องต้นนะ
ญาณ
ไปยานเยินอะไรประมาณเนี้ย คือ จะเกิด
ครับ
หรือไม่เกิดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าไม่เกิดเนี่ย มันก็จะรู้แล้วเนี่ย ตัวเองถึงอนาคามีถึงโสดาถึงอะไรก็ตรงนี้รู้
คือเราทำเราย่อมรู้อยู่
รู้
ในจิตของเรา
รู้ เพราะปัจจุบันมันจะ ดึงอดีตนะ
ครับ
ปัจจุบันมันดึงอดีต
โอ้ หลวงตาครับเขาบอกว่าอย่างเขาเนี่ยเพิ่งมาเริ่มสวดจักรพรรดิทีนี้เนี่ยสวดมาได้สักระยะหนึ่งพอเขาไปเจอคนนะครับ เขาก็บอกว่าทำไมเวลาเจอเราแล้วรู้สึกขนลุกจังเลยครับ
อ้าว
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอะไรนะครับพอมาเจอตอนที่เราสวดแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ต้องสงสัยหรอกตุเอาอะไรไปด้วยล่ะ
หลวงปู่
ในจิตตุ
จักรพรรดิ
เอาจักรพรรดิไปด้วย ใช่ไหม
อืมครับ
เขาสัมผัสรูปตาเขาเห็นรูปแต่จิตเขาสัมผัสโดยนามธรรม
โอ้
รูปอยู่กับนาม
อืม
ตัวเขาอะตาเขาสัมผัสขนลุกเพราะ ไปเจอนามธรรมในตัวเรา ไปเจอพลังงานในตัวเรามันขนลุก
ครับ อ๋อ เขาบอกเขาตกใจทำไมเจอเราเดี๋ยวนี้ทำไมขนลุกได้
ยิ่งกว่านั้นอีกตุ ถ้าตุฝึกจริงๆนะ
อืม
น้ำตาไหลน้ำลายยืดหมดแหละ เอาตู้นำอะไรไปอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าตัวอารมณ์ไม่ดีนะ หงุดหงิดนะ
อ๋อ
คนอยู่ใกล้ๆเขารู้สึกยังไงล่ะ
ก็ไม่อยากอยู่ด้วยครับ
ประมาณนั้นแหละ เหมือนคนโบราณสมัยหลวงตาเด็กๆนะ
อ๋อ ครับ
ปู่ย่าตาทวดคนไหน
ใจดี
ใจดีก็ไปขุกอยู่นั้นแหละ
<chuckles>
คน ดาบอนุนนี่นั่นกูก็ไม่ไป
อืม
บ้านยังไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
<chuckles>
อย่าว่าจะไปเลย
ครับ
คิดยังไม่กล้าคิดว่าเฮ้ยยายคนนี้ดุ จริงไหมล่ะเหมือนกัน
อืมครับ อืม เพราะอย่างเมื่อก่อนก่อนที่เราจะไม่เข้ามาสวดนะครับ เราก็ยังไม่รู้จักพลังงานมันก็เป็นพลังงานของเราคลื่นความทุกข์ความสุขของเรา
เราเดินหน้าโต๊ะ เดินหน้าทางรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
โลก
โลกล้วนๆนะ
ใช่ เรื่องการเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเรียนเรื่องนะเนี่ยพวกเนี้ย
อืม ครับ
เรื่องโลกนะ
อืม
พอเริ่มมาสวดมนต์ปั๊บห่างโลกแล้ว
โลกก็ยังมีอยู่แต่ยังน้อย
ไม่มีละ ตอนที่สวดไม่มีละ
โอ้ไม่อืมครับ
มีน้อยมากแล้วฮะ คิดแค่นั้นเอง หยุดโลกเลยนะสวดมนต์ภาวนาหยุดเลย ใช่ไหมกระแสของจิตมันก็เป็นคลื่นเดียวกับพุทธมนต์ที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย แล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ หลวงพ่อท่านบอกถ้าเองทำจริงๆนะ เองอยากได้อะไรท่านบอก
ครับ
จริงเลยนะเองอยากได้อะไรนะเองฝึกไปเรื่อยๆเองอธิษฐานไปเรื่อยๆเลยท่านบอกเองไม่ต้องไปเรียนไม่ไปทำงานหรอก ปวดหัวหัวปวดเปล่า
ครับ <chuckles>
ๆจริงไหม
อืม
ทำอันตรายต่อร่างกายตัวเองแล้วก็ป่วยด้วยท่านบอก เนี่ย สวดมนต์เนี่ยหัวโล่งๆนี่แหละท่านว่า ชีวิตเอง แค่จาก อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ตายนะโอ้ยมันไม่มีอะไรหรอกท่านบอก
ครับ หลวงตาครับอย่างเวลาที่เราไป ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปท่านจะจำคำอธิษฐานของเราได้ทุกคนเลยนะครับ
ไม่ท่านไม่จำฮะ แต่ท่านบันทึก
ท่านบันทึกไว้
ใช่ หลวงตาเคยให้คนที่หลวงตาแนะนำให้เขาฝึกนะ มันยังรู้เลยหลวงตาอธิษฐานอะไร
รู้จัก
พระนี่แหละ
อ๋อไปสืบจากพระว่าคนนี้อธิษฐานอะไร
ใช่ ใช่
โอ้
ขนาดหลวงตานั่งกับมันเนี่ยบอกว่าเอ้ยตอนนี้หลวงตาคิดอะไรมันยังรู้เลย
ครับ
หลวงตาไปกราบพระอยู่ตอนเนี้ย
โอ้
เอาจริงๆอยากทดลองมันรู้จริงหรือเปล่าล่ะเราก็บอกมันดิ
อืม
แต่จะถามหลวงตานะหลวงตาไม่รู้ พูดถึงคนที่เขาฝึกแล้วรู้ไง
ครับ
เพราะเราไม่รู้ไงเราก็ต้องถามคนที่เขารู้ไง
อืม ครับ
ว่ามันจริงไหมหลวงพ่อเป็นนู่นนี้ โอ้ ถ้า ไม่ถามเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่มาในจุดนี้หรอก
โอ้ แล้วอย่างคนที่เขารู้ความคิดของคนอื่นนะครับหลวงตาเขาอยู่ในคลื่นอะไรเขาถึงจับและรู้ว่าคนนี้คิดอะไรอยู่
เขามีพื้นฐานเก่าแล้วก็อยู่กับ พระ โดยเฉพาะโพธิสัตว์
ครับ
เพราะโพธิสัตว์นี่บารมีท่านเต็มแต่ว่าบางองค์นะ ยังไม่ได้รวม ไม่ใช่บารมีของพุทธะหรือไม่กับเทวดา
ครับ
พุทธะท่านเป็นแก้วแล้วนะ เป็นแล้วนะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าจะ ดูท่านก็ เจาะเข้าไปดูท่านก็คือ สมัยที่ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านสร้างบารมีอะไรประมาณนี้
อืม
เหมือนพระไตรปิฎกนั่นแหละ
ครับ
เหมือนชาดกอะไรอย่างนั้นนะ แต่โพธิสัตว์ยัง หมาดๆอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าจับท่านเนี่ยมันจะมีความรู้พิเศษได้ไว เพราะคุยได้ไง
ครับ
สัมผัสได้
เหมือนที่เรามองหลวงปู่จับภาพหลวงปู่
ใช่
เราก็เลยเห็นนามธรรมของหลวงปู่
ถูกเรารู้สึกเลยว่าท่าน
มีชีวิตนะครับ
สื่อเรามาเนี่ย มันเป็นโทรจิตมันเป็นความรู้สึก
ครับ
กำลังลุ้นใช่ไหม
<laughs> อย่างเรื่องของโทรจิตกับหลวงปู่นะครับหลวงตา ขั้นตอนแรกเลยถ้าเกิดว่าคนที่อยากโทรจิตได้นะครับ
เรื่องราวของตัวเอง เป็นหลักนะอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
อืม
เนี่ยถามเรื่องตัวเองนะ
ถามเรื่องของตัวเอง
ใช่ เป็นหลักเลยเพราะตัวเองรู้จักตัวเอง ใช่ไหม
ครับ
บอกหลวงพ่อพรุ่งนี้เป็นไงมั่งเรื่องของผมเรื่องของหนูอะไรประมาณเนี้ย
ถามอนาคต
วินาทีข้างหน้าเป็นยังไงมั่ง
ครับ
มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสักพักคนจะมาด่าเองนะมีความรู้สึก สักพักนั่งสักพักมีคนมาด่าก็ใช่
อืม
อ้าวก็จริงไง
โอ้
ท่านไม่ให้ดูอดีตนะทุก
ครับ
ท่านให้ดูอนาคตเป็นชั่วโมงเป็นวินาทีหรือเป็นวันข้างหน้านน เราเองก็คอยดูดิว่ามันจริงไหมนั่นนะ
อืม โอเคครับ วันนี้ สนุกมากครับตั้งแต่เรื่องกระต่ายกับเต่าเลยครับ
ฮะ จะเป็นเต่าหรือเป็นกระต่าย
ก็เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นะครับ